วิ่งหกนะวิ่งหกกับวิ่งเก้านะ
ค่ะ
บนล่าง
ค่ะวิ่งหกกับ
วิ่งหกไม่วิ่งหกกับวิ่งเก้าบน
เก้า บนค่ะ ไม่บนล่างใช่ไหมบนอย่างเดียวใช่ไหม
คือถามว่าถ้าจะให้สามหางนี่ไปมันวิ่งนะกลัวแต่มันเยอะเกินไงแต่ว่าหนูน่ะ
ก็วิก็มาเลยสามหางแล้วก็เราค่อยแยกออกไปเป็นสองตัว
สามหางเลยวิ่งหกวิ่งเก้า
ตัวไหนนะ
หกเก้าเจ็ดหกกับเก้าแล้วก็เจ็ด
ค่ะมีสามหาง
จ้ะแล้วแต่ชอบสามหางบนล่าง
บนบนล่างไหมวิ บนล่างเนาะ บนล่าง
จ้ะ
ถ้าเราจับออกมาสองหางนี่ก็จะเป็นตัวไหนคะ
ถ้าจะจับออกมาเป็นถ้าสองหางนะ
ค่ะ
ถ้าจับออกมาสองหางเหรอ หนู หนูมั่นใจแต่บนนะเพราะหนูชอบบน
ค่ะเอาบนนั่นแหละเอาตัวที่หนูมั่นใจนั่นแหละค่ะ
เอาแต่ เอามั่นใจนะ
ค่ะเอามั่นใจ
ที่ วิ่งหกไม่พลาดแต่ว่า
เอาวิ่งหกเลยเนาะ
วิ่งหก
หกนี่บนเลยเนาะ
หกมีบน
ค่ะวิ่งหกบน
ตัวกัน
วิ่งหกบน
ตัวกันก็เจ็ดอย่างเงี้ยส่วนมากมันออกตัวกันนะแต่ไม่รู้นะแต่ไม่รู้เวลาพูดอะไรไปแล้วมันจะ <laughs> ก็รู้ความ
<laughs> ค่ะ ค่ะจะไม่เป็นไร ทางเราก็เป็นแนวทางให้เนาะค่ะวิ่งบนนี้ตัววิ่งบนนี้ค่ะหกเลยค่ะ
สูตรไง
ตัวกันเจ็ดค่ะจับสองตัวเอาสามตัวเนาะของน้องวิบอกสามตัวก่อนนะ
จ้ะ อืม
สามตัว
เดี๋ยวก่อน หวยหนูทำไป
วิ่งหก
อ่า
เก้าค่ะ ฮัลโหล
เก้าวิ่งเจ็ดจ้ะ
จ้า
เอาสามตัวนะจับสามตัวให้หนูจะจับสามตัวให้นะคะ
ค่ะ
มี624
624จ้า
629
หกหกอะไรนะ
629ค่ะ
629จ้า
แล้วก็ เอาหกเอา649 946นี่เลย จับเอาบน
649 เนาะ จ้า
จ้ะ
649สามสามหางเหรอวิ
สามหางแต่หนูว่าเลขฟัน บอกเลขฟันไปนะฟันเม็ดเดียวอ่ะ
ค่ะ ค่ะฟันเม็ด
629
เดียวนี่ 629เลยใช่ไหม
ฟัน ใช่เม็ดเดียวเนี่ยหนูซื้อหนัก
โอเคเม็ดเดียวหนักหนักเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยจับสองตัวให้หน่อยสิวิจับคู่สองตัวให้ด้วยค่ะ
สองเก้า นี่ จับสองตัวเหรอ
ค่ะสองตัว
จับสองตัวนะบนนะมี49กับ29
จับสอง
24เนี่ย
ค่ะจับคู่สองตัว จับคู่บนเนาะ ค่ะมีอะไรนะ
มี29
29
มี24มี22มี29 24 49
แค่นี้เนาะสามนี่นะ24 49แล้ววิชอบตัวไหนวิ
หนูเหรอ
ค่ะหนูชอบตัวไหนคะ
ชอบ29
ชอบ29เนาะเน้นเน้นหนักหนักๆเลยเอาตัวนี้เลย29วงกลมเลยเนาะ
ใช่
29แล้วเลขสามตัวก็629ค่ะ
ใช่
แล้ว มี29 24 49สามหางก็มี
เดี๋ยวหนูจะฟันสองตัวให้นะเดี๋ยวจะฟันสองตัวให้นะ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อใครไปจับจองลอตเตอรี่
จ้าใช่ไปจับจองลอตเตอรี่ทางเราเป็นแนวทางให้เนาะ
จ้ะ เผื่อไปจับจองลอตเตอรี่
ค่ะ ก็มี29
จับจองลอตเตอรี่นะเดี๋ยวหนูให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะพี่
ค่ะค่ะบอกมาเลยจ้ะ
70 17 77
อะไรนะ
มี10โอ้ยมี70มี17แล้วก็77เลขกัน27
ค่ะ
เนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
70 70 17
77
77อันนี้ให้ไป
เลขกันนะ27
เลขกัน27อันนี้ให้ไปจับหาซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ลอตเตอรี่
ค่ะ
ลอตเตอรี่ แต่หนูซื้อมันแต่หนูไม่ซื้อลอตเตอรี่แต่ให้เขาไปซื้อก็จะได้มีโชค
ค่ะ ค่ะ70 17 77นี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะ ค่ะ
ได้17 17กับ77ไปหาซื้อเลยลอตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
เลขฟัน77กับ17ไปซื้อลอตเตอรี่เลยก่อนที่เขาจะไม่มีเผื่อเจอสำนักดังมาแล้วเลขไม่มีอย่างเงี้ยรีบไปซื้อเลย
ขอบคุณนะ อ๋อ จ้ะ ไม่มีไม่มีให้ใช่ไหม
ใช่
สองตัวนี้17ไปหาซื้อหางลอตเตอรี่17 77เลยไหม
ใช่หนูก็บอกคนแถวนี้79เขาก็ไปหาซื้อได้ตั้งเยอะพอเลขอันมาไม่มีแล้ว79เขาก็ไม่รับติด ใต้ดินอ่ะ
อืมแสดงว่า
เราก็ไปซื้อ
ของน้องวินี่ถ้าเป็นหลักเกตนี่จะเป็นชอบเป็นล่างใช่ไหมวิ
ใช่
โอเค
ชอบเป็นล่าง
ชอบเป็นล่างค่ะโอเคค่ะ
นั่นแหละชอบเป็นล่าง
ค่ะ17กับ77นี่คือตัวเด่นเนาะหางลอตเตอรี่
งวดที่แล้วนะ รถหนูนะออกรางวัลที่หนึ่งหมดเลยหนูผิดตัวเดียวเอง
โอ้ นี่ โอ้โห
หนูซื้อลอตเตอรี่อะถูกผิดตัวเดียวเองรางวัลที่หนึ่งอะ
อืมเศรษฐีเศรษฐีงวดหน้า <laughs> เดี๋ยวพี่ขอด้วยนะงวดหน้า
ลืมนะเลขลอตเตอรี่หนู
ค่ะ
เออลอตเตอรี่อะหนู
งวดที่จะถึงนี่แหละงวดที่จะถึงพี่ขอนะ
งวดที่แล้วหนูซื้อหนึ่งนะลอตเตอรี่12475
โอ้โหผิดตัวเดียว
2447แต่หนูไม่ได้ไปซื้อใต้ดินหนูไม่ได้
ค่ะ โอเคค่ะน้องวิให้เด่นบนนี่29ตัวเด่นเนาะถ้าไป จับซื้อลอตเตอรี่ก็เลขล่างก็เป็น17กับ77ตัวกันก็70 27เนาะ ค่ะ
อย่าลืมนะซื้อทั้งบนทั้งล่างอะนะจะบอกให้อยากได้ตังค์
จ้าเอาเขียนไว้ อยากได้ตังค์ก็ต้องบนล่างด้วยเนาะ
เลขก็เยอะเลขไม่เยอะเลยแล้วเลขแบบนี้อะมาแบบนี้อะเลขมันออกอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ ได้
เลขแบบนี้มัน
อุ้ยเสียดายเนาะวิที่บอกมาน่ะของวิบอกพี่มาว่าพี่เก้ากับเจ็ด เก้ากับเจ็ดมาพี่ดันไปเล่นแบบ <laughs> เอาไอ้นั่นใส่ผ่ากลางนะวิ เอาศูนย์ใส่ผ่ากลางน่ะศูนย์พี่เล่นไปไอ้957นะอุ้ยวิเอ้ยถ้าบอกมา957นะแหม <laughs> เสียดาย
จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันออก 479นะโว้ยเย้ย
อืม เนาะ
เพราะว่าหนู
อ่ะ งวดนี้แหละงวดนี้แหละ
ก็บอก97นะหนูก็บอก79 97โอ้โห่
ใช
บอกตั้งแต่หวยแบบตั้งหวยออกได้2 วันหนูก็ทำแล้วหนูก็บอกไปซื้อเอาเด้อ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วคนแถวนี้เขาบอกว่าถ้ามันบอกออกบนนะมันจะออกล่างเขาว่าอย่างนี้ถ้าหนูไปบอกบนเขาอะมันจะออกล่างเขาว่าอย่างนี้
อ๋อเขาจับจุดได้
คนแถวนี้เขารู้จักหนูไง
เออเขาจับจุดได้เนาะ
อุ้ยเขาไปซื้อสนั่นหวั่นไหวเลยโอ้ย บอกหวยเขาแต่ตัวเองไม่ได้ตังค์
จ้าจ้า งั้นยังไงก็ขอขอบคุณน้องวีเนาะเดี๋ยวพี่รบกวนแค่นี้แหละค่ะ
จ้า
จ้าขอบคุณมากนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะค่ะสาธุสาธุ
เฮงรวยรวยวันที่ 16กันยา ศรัทธาบารมีเกิดยังไงก็ต้องรวย
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุงวดนี้พี่ขอด้วยนะลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จ้า ได้
<laughs> ค่ะค่ะ
ได้ ได้
โอเคค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ